สภาพเป็นวัสดุของจะเป็นช่วงพิธีการนะครับ เดี๋ยวนี้ บันทึกลงช่องยูทูบได้นะครับไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ ถ่ายประกอบ วิดีโอได้เลยนะครับเพลงนี้ครับ
เลข ประจำวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหก จนถึงสิบหกตุลาคม เลขลาวพัฒนา และเลขฮานอย
ได้ได้เลย
ให้ คนชอบเสี่ยง เลขทาง ต่างประเทศ ที่อาจารย์สมชายได้เซียมซีได้ หนึ่งเก้าแปด แล้วก็เลขหนึ่งสี่
อ่า หนึ่งสี่
เลขฝัน
สอง
ว่ามีคนแก่พาไปเอาเลขได้หนึ่งสี่งวด แล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า สามสี่เจ็ดหก ในชุด ทั้งหนึ่งเก้าแปด และก็หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้า สามสี่เจ็ดหก ให้คนที่ชอบ เลขลาวพัฒนาหรือฮานอย เล่นได้จนถึงวันที่สิบหกตุลาคม จึงจะไปขอใหม่ รู้สึกว่าเลข หนึ่งเจ็ดจะออกบ่อยเหลือเกิน ศูนย์ห้า สองห้า สามห้า เจ็ดหก หกเจ็ด เจ็ดสี่หก เก้าแปด เก้าสอง ออกเฉียด เลขชุดทั้งหมดนี้ ถ้าใครจะเล่น หนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ด เก้าสองหนึ่งห้า เจ็ดหก เก้าแปด แปดหนึ่ง ท่านเล่นอาจจะเลขเข้า มีรางวัลมีโชคฮานอย ลาวพัฒนาหน่อยจนถึงที่สิบหกได้ จากอาจารย์สมชาย พญาถูกสี่ร้อยสามครั้ง ถ้าอาจารย์เล่นเลขฮานอย อันนี้ผมถูกหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหลายเที่ยวแล้ว เก้า สี่เจ็ดหกโต๊ะหนึ่ง เข้า มาหลายวันแล้ว อยากให้คนติดตามเลขชุดนี้เล่นลาวฮานอยได้จนถึงวันที่สิบหก หลังจากสิบหกแล้วค่อยอาจารย์ค่อย ว่าใหม่ ว่าจะได้เลขอะไรอีก วันนี้เล่นได้ถึงหวยไทยหวยลาวฮานอย หวยไทยวันนี้อาจารย์ก็เก่งเลข หนึ่งห้ากับสี่เจ็ด กับเจ็ดหกให้ นะวันนี้อย่าลืม หนึ่งห้าสี่เจ็ดเจ็ดหกอาจจะออก ได้